ก็มานี่เลยครับ ในทุ่งศรีเมือง ตลาดโต้รุ่งทุ่งศรีเมืองอุบล ต้มแซ่บครับ ก็ชิมดูครับ บรรยากาศ บรรยากาศครับ นี่ครับ อืม อ๋อ อืม มีมะระให้ด้วยฮะ อืม อร่อย อืม บรรยากาศครับ มีเพลงฟังด้วยครับ
Only bring me by what? By Dalat, by shopping center.
อืม อืม แซ่บครับ มาละ อร่อยดีครับ
นี่ไง practice your song นะ Practice your song
เสียงธงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย จงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เสียงธงชาติพอดีครับ ทานต่อ
พี่คะเก็บให้ด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนเก็บค่ะ
อืมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับบายบายจุงกะแม่เอลบางปูน
โทรศัพท์